อุ้ย ดอกใหญ่นี่ อุ้ย เหนียว อุ้ย งัดไม่ได้เลย เหนียว โอ้โห ต้องใช้มีดค่ะ เหนียว ดอกเล็ก ดู น่าจะเป็นเชื้อนางรมนะเนี่ย น่าจะเป็นเชื้อนางรมแน่เลยเนี่ยค่ะ นี่อีกเชื้อแน่เลย พี่งัดดีกว่าค่ะ มันงัดไม่ได้ พี่งัดเลย ดอกสวย เนี่ย
ดอกเล็กสองดอก
นี่ตัด อ๋อ ดอกเล็ก
เอามา
อยากเจอจังเลย ไม่รู้พากันไปแอบเกิดอยู่ที่ไหน ช่วงเนี้ยเห็ดนางรมกำลังจะเกิด ไม่ใช่กำลังจะเกิด เกิดแน่นอนค่ะ โอ้ สวยมากเลย สวยมาก แสดงว่าพี่เขาตัดไปบ้างแล้วค่ะ สวยจัง ตัดเพราะว่าเห็นอย่างเงี้ยดึงยากนะ ที่มาเกิดอยู่ตรงสนามนี่เพราะว่านี่มันจะมีเศษไม้ผุนะคะ มันจะมีเศษไม้ผุ อุ้ย สวยจังเลยพี่ เดี๋ยวกันค่ะ เดี๋ยว มองไม่เห็น สวยจัง เหมือนเห็ดขอนเลย เหมือนเห็ดขอนจัง ดูเลยค่ะ อุ้ย จะเสียแล้ว มีสีเหลือง เสียหรือยังเนี่ย
ยัง
ยัง นั่นอะไรนั่นน่ะ
เห็ดคนตัดไป
ไม่ใช่พี่เหรอ
ไม่ใช่ พี่ตัด
มีคนตัดนะเนี่ย
อ่ะ แบ่งกัน
แบ่งกัน
แบ่งกันกิน เขาเอาไป ใครเจอก่อนก็เอาไปก่อน
ใช่ ไม่หวงอยู่แล้ว
ใช่ เราจะมาทำคลิปเฉย
ค่ะ
แบ่งกัน เขาแบ่งเอาไป ใครเจอก่อนก็ไป ก็ดีกว่ามันเน่าอ่ะ
ใช่ค่ะ คือกวางถ้าเขาจะกินเขากินตั้งแต่ดอกอ่อนๆแล้วอะค่ะ แก่แบบนี้กวางไม่กิน หูเยอะนะพี่
เยอะ
ว้าว โอ้โห โอ้ สวยจัง เดี๋ยว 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 โอเค ตัดเลย โอ้ สวยจัง เดี๋ยวดึงหน่อย ดึงจับหน่อย อยากจับ
เอามาถ่ายนะ
ไหนๆ ขอดูหน่อย
อันนี้ดอกใหญ่ที่สุด เอามารวมกัน
เนี่ย เสียดายเนี่ยค่ะ โอ้ นี่ โอ้ย โอ้ สวยนะเนี่ย อ๋อ นี่กลีบใหญ่มากเนี่ยค่ะ กลีบใหญ่มาก ซุปใส่สะระแหน่ให้กินน่ะ นี่ก็เก็บใส่ถุง ถุงเล็กเกินค่ะ ดอกแตกหมด
เยอะไหมล่ะ คราวที่แล้ว
เยอะสิ
คราวที่แล้วมีนิดเดียว ไม่คิดว่ามันขึ้นมาอีกเยอะ ที่แล้วนึกว่าไม่กี่ดอก
อันนี้ก็ไปล้างออก ชอบค่ะกลีบ เดี๋ยวก่อน ชอบกลีบของนางรมมันจะสวยนะคะ เก็บเลย โอ้ ไหนให้ดูหน่อย ได้หอบ
หอบอ่ะ นั่นดอกอะไร
ไหน
เห็ดอะไรขึ้น
โอ้ย นี่มันเห็ดพิษค่ะ นี่ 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 นี่เห็ดพิษ หลงให้ดีใจด้วยว่า honey mushroom อุ้ย พอเอามาวางกลางแจ้งเนี่ยถึงได้รู้ว่าสีเดียวกันกับนางรมยักษ์ที่ไปเก็บครั้งนั้นค่ะ โอ้ย ยังอยู่ วันนี้วันถัดมานะคะ ขายาว โอ้ ขายาว นี่ ขายาว โดนเหยียบ ดอกนี้ ขาหลุด Stinkhorn ตรงจุดนี้ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามาดูช้าไปหรือยังไงไม่รู้ค่ะ มันไม่เยอะเหมือนปีที่แล้ว นี่ ปีที่แล้วจะเยอะมากค่ะ นี่คือมันอาจจะมีไข่อยู่ข้างล่าง ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนั้น เมื่อปีที่แล้วมันเยอะมากๆ เลย <laughs> ดูดอกนี้ค่ะ สวยมากเลยเนี่ย สวยมาก ไหนมีไข่ไหม โอ้โห สวยจัง โอ้ ดอกนี้ ดอกนี้เน่าไปแล้ว ขอเก็บดอกนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ โอ้ สวยมากค่ะ สวยมากๆ เลย นี่ โอ้ ดูสิ ดูไข่อยู่ข้างนอกค่ะ <laughs> นี่ไข่ตรงนี้ ไข่ตรงนี้ ต้องงัดแล้ว เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเกิดทุกปีเลย อุ้ย นั่นไง โอ้โห น่าเสียดายมาก ที่เสียดายคือเสียดายจุดนี้นะ ดูสิเนี่ย ดูแค่ฐานก็รู้ว่าดอกใหญ่มาก อันนี้เขาตัดแล้วเขาไม่ได้เก็บไป เนี่ยค่ะ
เขาบอกเขาตัดทิ้งไปเหรอ เขาบอกเขาตัดทิ้งไปเหรอ ปืนละ
มีดสั้น
มีดยาวไม่ได้ อุ๊ย มันดีที่
ไหนดูดอกสิคะ เห็นแต่ด้านเนี้ย เป็นพันธุ์ลูกรังนะคะ เนี่ย พี่อันเนี้ย ไม่ได้เก็บเห็ดตะปุ๊แล้ว <laughs> นึกว่าจะหมดแล้วค่ะ อร่อยนะเนี่ย เนื้อแน่นแน่น นึกว่าจะไม่ได้เก็บแล้ว นี่อีกจุดหนึ่ง ได้ถอดเสื้อกันหนาวเลยนะเนี่ย มันร้อนค่ะ นะ ถ้าเนื้อเป็นสีขาวค่ะ กินได้ อันนี้ไม่รู้ว่าเนื้อจะเหนียวเหมือนที่เป็นเม็ดเล็กๆหรือเปล่า ก็ต้องเอาไปชิม ไม่ต้องเสียดายนะคะ ที่ดึงแบบนี้ ไม่ได้ถอนมาทั้งดอก เพราะข้างล่างมันจะเป็นเศษดิน เนี่ย อันนี้นี่น่าจะติดดินละ เท่านี้แหละค่ะ ไม่เคยเห็นเห็ดพิษชนิดนี้ เยอะขนาดนี้ค่ะ อันนี้ดอกนี้เน่าแล้ว ลักษณะเหมือนฮันนี่มัชรูมมากๆค่ะ มันเหมือนจริงๆ ดูสิ ถ้าใครได้ดูคลิปที่เก็บฮันนี่มัชรูมที่ดอกบานแล้วก็แตกกลีบออกเป็นเหมือนดอกไม้แบบเนี้ย เหมือนมาก หลงดีใจบอก อุ้ย ได้เก็บฮันนี่มัชรูมแล้ว เหมือนจริงๆนะคะ แต่มันเป็นเห็ดพิษ โอ้โห เนี่ยค่ะ ถ้าอย่างเงี้ย จะดูปุ๊บจะรู้เลยว่าเป็นเห็ดพิษ ถ้าอยู่ลักษณะอย่างนี้นะคะ แต่ถ้ามันตุมๆ นี่ ตุมๆแบบเนี้ย มันหลอกให้คิดว่าเป็นฮันนี่มัชรูม เยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆ สีมันจะคล้ายใบโอ๊ก สีคล้ายใบโอ๊กแห้งเลย หุยดีใจ ถ้าเห็ดนี้ยังมีดอกอ่อนๆแบบเนี้ย ก็แสดงว่า honey mushroom หรือเห็ดน้ำผึ้งก็จะต้องมี เพียงแต่ไม่รู้ว่าไปแอบเกิดอยู่ที่ไหน โอ้หลอกให้ดีใจ อยากจะรู้เหมือนกันว่าเห็ดชนิดเนี้ยมันคือเห็ดอะไร มันเป็นเห็ดพิษจริงหรือเปล่า มันเยอะมากค่ะ เยอะจริงๆ ดูสิ เมื่อปีที่แล้วอ่ะ เก็บมีแต่ดอกสวยๆ ขายาวๆ ปีนี้ก็สวยแต่ว่าขาไม่ยาวเหมือนปีที่แล้ว เป็นหลินจือแท้ ยังสดๆ ยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ ลองใช้วิธีงัด นั่นไงคะ เลยสดด้วย อ่อนๆอยู่เลย นั่นน่ะ เห็นน้ำตาลค่ะ มาเก็บไข่เห็ดสติงฮอนไปทอดอีก ยังมีอยู่นะคะ นี่ดอกนี้ก็ยังสดๆอยู่ คงดันดินขึ้นมาคงน่าจะประมาณวันเดียว เห็นไหมขายังใหญ่ดอกยังสวย ดอกนั้น สวย หอมหอม อันนี้อย่าเก็บ อันนี้ไม่เก็บ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นดอก นี่แหละตรงจุดนี้โอ้ก่อนนะคะ เลือกก่อน เลือกไข่เอาฟองนี้ นี่อุ้ยทำไข่เอาจะเป็นดอกแล้ว เอาฟองนี้กลบไว้ ส่วนอันนี้นะ ส่วนนี้กินได้นะ ที่ขาเนี่ยไหนลองเก็บไปเนี่ยค่ะ เหมือนเห็ดเยื่อไผ่เลย เหมือนมาก วางไว้ตรงนี้ ดูสิขาวจั๊วะเลย ไหนอยู่ตรงนี้สิเนี่ยยังมีไข่ เอาไข่เล็ก นี่ หอม <laughs> อันนี้เน่าแล้ว ตรงจุดนี้ไข่ไม่มี ไหนลองดูไข่นี้สิ นิ่มแล้วค่ะ นิ่ม อ่ะ โอ้ย นิ่มแล้ว ส่วนอันนี้ดูสิ โอ้ย อันนี้ราก ไม่ใช่รากค่ะ เพราะว่าพูดตามฝรั่งคนนั้นเขาบอก เห็ดไม่มีราก นี่แหละอันนี้ เอาอันนี้ไปด้วย โอ้ย ไม่ได้ดูหน้าจอ เอาฟองเล็กไปด้วย นี่ค่ะ สวยจังเลยดอกเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยกินได้นะเนี่ย ไปดูอีกที่หนึ่งว่ามันจะเกิดขึ้นมาอีกไหม โอ้ เหมือนเห็ดเยื่อไผ่มากเลย หมายถึงขานะคะ ไอ้ที่เป็นดอกงุ้มๆ อย่างเงี้ยก็เหมือน แต่คนละสี เห็ดเยื่อไผ่จะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็มีเหมือนกระโปรงที่เป็นตาข่ายค่ะ บางคนเข้าใจผิดว่านี่เป็นเห็ดเยื่อไผ่ มันไม่ใช่นะคะ มันคนละแบบ ถึงเอาไปตากแห้ง เออ น่าจะลองเอาไปตากแห้งสักดอกหนึ่งว่า ตากแห้งแล้วมันจะมีกลิ่นไหม แล้วจะลองกินดอกอย่างนี้ด้วย ใน อันนี้ขาเขาหลุด อันนี้ขาหลุด นี่ โอ้ ขาหลุด ขาหลุดจากตรงจุดนี้ค่ะ เนี่ย ขาของดอกเนี้ย โอ้ หอมจัง นี่ยังสดๆ อยู่เลยเนี่ย เนี่ย สามดอกเนี้ย จะไปดูจุดที่ว่าเคยเกิดมาเป็นพันๆ ดอกอีกครั้งหนึ่ง เคยเจอเห็ดตรงจุดเนี้ยหลายกอนะคะ แต่ปีที่แล้วก็น้อยลงกอเล็ก ปีนี้กอเล็กตัดดอกอ่อนๆ ไปแล้วค่ะ อันนี้นึกว่าจะโต ไม่โต อุ้ย ไหนล่ะ ไม่โตค่ะ แกรนไปเลย กอเล็ก แต่ก็เก็บได้แล้วค่ะ นั่น ปีนี้เจอ คนดูสิ ตกใจเลยค่ะ โอ้โห ตกใจเลย นึกว่าคนมายืนอยู่ข้างๆ เห็ดกอนี้มาเจอไว้เกือบ 3 อาทิตย์แล้วนะคะ ไม่โตขึ้น นั่น โอ้โห เห็นไหมคะ เกือบ นั่นน่ะ เกือบเน่าแล้ว แก่เต็มที่แล้วค่ะ